ไม่มีใครเข้าใจหรอก ฉันมานัดเดทแต่ดันเจอแฟนเก่าของเพื่อนสนิท
งั้นผมขอแนะนำตัวก่อนเลยนะครับ ผมอายุ ยี่สิบเจ็ด น้ำหนัก หกสิบหก ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม
ใส่เสริมส้นมาปะ
งั้นผมขอแนะนำงานเลยแล้วกัน เมื่อก่อนเนี่ยผมเคยเป็นนักลงทุน แต่ตอนเนี้ยผมเป็นผู้ตรวจการระบบรักษาความปลอดภัยอะครับ
นายลงทุนเจ๊ง แล้วกลายเป็นรปภไม่ต้องพูดให้มันดูดีขนาดนี้เลย
เฮ้ย นี่เขาบอกคุณทุกอย่างเลยเหรอ
เพราะฉะนั้น
ผมถามจริงเถอะ พวกคุณอยู่ด้วยกันเนี่ย เคยพูดเรื่องดีๆเกี่ยวกับผมบ้างปะ
ความดีที่เราพูดถึงนายเนี่ย ก็เป็นตอนที่นายเลิกกับเพื่อนฉันนั่นแหละ ทำไมนายสองคนถึงเลิกกันหรอ
ก็เพราะคุณนั่นแหละ ที่รัก คุณดูคลิปนี้สิ ตลกมากเลย
ที่รัก
เฮ้ย นี่คุณไม่ใช่ชมพู่เหรอ แล้วคุณเป็นใครเนี่ย
อ๋อนี่ไข่มุกอ่ะเขาเป็นเพื่อนสนิทชมเองแหละพอดีไข่มุกเขาบอกว่าเบื่อชมก็เลยพามาด้วย ลืมบอกอ่ะ
แก ฉันอยากกินชานมไข่มุกอะวันเนี้ย
ชานมไข่มุกเหรอ ไปดิ
เอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิ วันนี้เป็นวันนัดเดทของเราสองคนไม่ใช่เหรอ
คุณผู้หญิงรับอะไรดีครับ
แฟนผมเอาชานมไข่มุกหวานน้อยใส่น้ำแข็งครึ่งแก้วครับ
เอ้ยชมพู่ แกประจำเดือนมาไม่ใช่หรอ ฉันว่าแกเนี่ย ดื่มชาร้อนนี่ดีกว่า ฉันเตรียมมาให้
อืมขอบคุณนะ
แฟนเป็นประจำเดือนเนี่ย จำไม่ได้เลยหรอ
เออ ไม่ใช่นะที่รัก เอ้า คุณบอกผมเองนี่ว่าคุณลดน้ำหนักอยู่ไม่ใช่เหรอ แล้วคุณจะกินชาได้ยังไงล่ะ
ฮะ อะไรนะนี่ฉันหูฝาดหรือเปล่าเนี่ย แก แฟนแกบอกว่าแกอ้วนอะสองคนเพิ่งคบกันได้ไม่นานเองนะ ถ้าต่อไปคบกันนานกว่านี้เนี่ยเขาจะรับแกได้หรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ
ไป เราเลิกกันเถอะไอ้ผู้ชายเองซวย
แก เราไปกันเถอะ
อะไรเนี่ย วันนี้เป็นวันคืนดีของเราสองคน แล้วทำไมคุณพายายนี่มาด้วยเนี่ย
นี่ชมพู่ แกดูแฟนแกสิ ทำไมใจร้ายจังเลยอ่ะ ฉันก็แค่อยากจะมาเป็นเพื่อนเล่นแกแค่นั้นเองอ่ะ จะเป็นเพื่อนแกนะเว้ย
ไข่มุก
ไม่ใช่นะชมพู่ คือช่วงเนี้ย ผมไม่ได้เจอคุณนานเลยอะแล้วผมก็กินข้าวไม่ค่อยลงเลยอะดูสิผมผอมมากเลยนะเนี่ย ผมก็แค่อยากอยู่กับคุณสองคนเองอะ
โอ้ยถึงว่าสิช่วงนี้คนดูสู้ผอมลงเยอะเลยอ่ะ
นี่ที่รัก ดูสิผมเตรียมซุปไก่ไว้ให้คุณโดยเฉพาะเลยนะประจำเดือนคุณจะมาแล้วไม่ใช่เหรอ
<laughs> มีแค่ซุปเนี่ยนะ ไหนดอกไม้ไหนของขวัญอ่ะ ไม่มีเซอร์ไพรส์เลยเหรอ ชมพู่ ฉันมีของขวัญไว้ให้แกด้วยนะ จ้าเด <laughs> จริงๆแล้วเนี่ยฉันซื้อไว้ตั้งนานแล้วแหละแต่ฉันไม่ได้ให้แกสักทีอ่ะอ่ะฉันให้
ขอบคุณนะ
แฟนแกเขามาขอแกคืนดีอ่ะแต่ว่าเลี้ยงแค่ข้าวแค่นี้เนี่ยนะ
เราเลิกกันเถอะไอ้ผู้ชายขี้งก ไปเถอะไข่มุก
ชมพู่ทำไมคุณตบหน้าผมอีกแล้วเนี่ยโอ้ย
กิจกรรมเดือนนี้แค่ฝากเงินเลือกรับได้เลย ไม่ว่าจะเป็นหม้อไฟฟ้ากระเป๋าหรือหมวกแก๊ป add เลยที่แอดเฮงครับ
ชมพู่คืนดีกับผมนะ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 
อืม
สวยแล้วไง ชมพู่คุณอย่าหันไปมองข้างหลังนะ
ทำไมหรอ
ไข่มุก แก
มาได้ไงเนี่ย
บังเอิญมากเลยอะแก พอดีว่าฉันมาทำธุระแถวนี้อะ ว่าแต่ดอกไม้นี่
อ๋อ ไฟเขาซื้อให้ฉันได้ไงเป็นไงสวยเปล่า เอ้ย แกมาก็ดีเลยอะ ถ่ายรูปให้ฉันหน่อยดิ
เดี๋ยวผมถ่ายให้
เดี๋ยวฉันถ่ายเอง ฉันว่านายเป็นคนถ่ายก็ได้
ครับ <laughs> มา สามสองหนึ่ง
เอ้าหยุดถ่ายทำไมอะถ่ายต่อสิ ถ่ายสิฉันแอคอยู่เนี่ย แก วันนี้เนี่ยเราไปกินข้าวกันไหมฉันหาร้านไว้เรียบร้อยแล้วด้วย
ที่รัก ไหนคุณบอกว่าจะไปดูหนังกับผมไงลืมไปแล้วเหรอ
งั้น ไม่เป็นไรก็ได้แก แกไปกับแฟนแกก็ได้แต่ว่าน่าเสียดายมากเลยอ่ะฉันเนี่ยนะมันจองผู้ชายไว้ห้าคนเลยอะแกแล้วแต่ละคนนั่นน่ะซิกแพคแน่นๆเลยแกดูสิดูสิ
ซิกแพคซิกแพค
แน่นๆเลยอะ
ที่รัก คุณจะไม่ทิ้งผมใช่ไหม
เออ ไฟ เรื่องคืนดีไว้ก่อนแล้วกันนะ ไข่มุกไปดูซิกแพคกันไปแกร้านไหนนะ
โถ่ย
เอ้าก็ฉันมีเพื่อนอยู่คนเดียวนี่นาถ้าเพื่อนฉันมีแฟนเนี่ยฉันจะอยู่กับใครเล่า เอาเป็นว่าฉันขอโทษนายก็แล้วกันนะ เอางี้ไหมฉันมีเพื่อนอยู่คนนึงคนนี้เนี่ยสวยมากฉันแนะนำให้นายรู้จัก นี่
คุณจะแนะนำคนนี้ให้ผมจริงเหรอ
ฉันว่าแล้วไงชมพู่ ผู้ชายคนนี้เนี่ยมันเจ้าชู้ ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมแกก็ไม่เชื่อฉัน
ไข่มุก ฉันขอโทษนะที่ฉันเข้าใจแกผิดไปอะ ไฟ คุณมันได้ผู้ชายเจ้าชู้
แก เราไปกันเถอะ
อะไรวะ โดนตู่อีกแล้วกู ชมพู่แต่รูปที่เพื่อนคุณให้ดูอ่ะมันเป็นรูปของคุณนะ อะไรวะเนี่ย หรือว่า ไข่มุก ชอบชมพู่เหรอ
แกเราไปกันเถอะ
ไปเถอะไข่มุก
สามสองหนึ่ง